อดีตท่านสารวัตรกำนันตำบลนาเพียงอำเภอชุมแพ และ ท่านยังควบคู่การค้าขายด้วยนะคะ ถ้ามองเห็นโอกาสกับบริษัทบิ๊กซันอัลฟาไลน์ที่จะทำให้ท่านมีรายได้เข้ามาอีกช่องทางหนึ่งและท่านได้เข้ามาเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะณโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับคุณสุวิทย์ ขันตีค่ะ
อโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เรียนท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทวิชาญพลายอาจารย์โค้ชพี่เลี้ยงและเศรษฐีวิชันทุกท่านทุกคนดิฉันชีวิตคันนี้สวัสดีค่ะ
พูดดีมากๆเอาแบบนี้เลยนะ
ค่ะเนาะคือกันนั่นแหละเป็นสารวัตรกำนันนะคะตำบลนาเพียงอำเภอชุมแพ มา6 ปีนะคะ
ว่าดีแห้งครับ
ถามว่ามีรายได้ไหม ค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆใช่ไหมคะเดินเอกสารทั่วตำบลนะคะ ทีนี้ทำไมถึงมาทำวิชาเนาะแชร์กับตัวเองนิดหน่อยเป็นข้อเข่าเสื่อมค่ะ ทำงานอำเภอก็ ไปฉีดยามันไม่คุ้มนะคะฉีดยาคลินิกข้อเข่าเสื่อมสองข้างฉีดให้ทั่วหมดแล้ว ครั้งสุดท้ายคุณหมอว่าจะผ่าไหมคนไข้ เดินได้อยู่นะคะเดินได้แล้วหมอจะผ่า แล้วทำไมคะคุณหมอใส่อะไรนะเขาจะใส่อะไรข้างใน แล้วมันจะมีน็อตอีกนะคะ หมอไม่รับประกันว่าผ่าแล้วมันจะดีไหม ข้างละแสนนะคะ โชคดีมากๆค่ะที่ได้มารู้จักกับบริษัทวิศนาไฟ ก็ขอขอบคุณผู้ที่แนะนำก่อนนะคะขอบคุณอาจารย์ค่ะน้องพรวันมากค่ะ ค่ะนี่แหละคนนี้แหละค่ะที่เป็นอาจารย์เป็นโค้ชที่เลี้ยงที่สุดยอดมากๆนะคะดูแลมาตลอดนะคะ ก็เลยตัวเองก็มาทำใจเต็มร้อยกับวิชาเข้ามาศึกษาเรียนรู้ตลอด2 ปีนะคะมีรายได้เยอะแยะ กว่าที่เราเป็นสารวัตรกำนันนะคะค่ะ ตอนนั้นก็ดีนะคะสารวัตรกำนันก็ดีแต่สุขภาพเราไม่ดีอายุก็มากขึ้นใช่ไหมคะ รับใช้เจ้านายรับใช้ตลอดเขาเรียกไปทำอะไรก็ไปนะคะสุขภาพก็ไม่ดีขอลาออกจากตรงโน้นมาทำตัวบิ๊กซันเต็มร้อยนะคะและวันนี้ก็ได้รับเกียรติ ได้มาแชร์ผลิตภัณฑ์ให้พี่น้องบิ๊กซันของเราได้ทราบว่า บริษัทของเรามีอะไรบ้างนะคะ ใครยังไม่รู้ว่าบริษัทของเรามีอะไรบ้างคะมีมากมายมีไหมคะวันนี้ รู้แล้วนะคะสมัครแล้วใช่ไหมคะ ได้ทำสมุนไพรแล้วใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะตอบโจทย์ดีนะค่ะ ทีนี้เราไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะค่ะที่บิ๊กซันของเรานะคะ ค่ะ วันนี้ก็ได้ไปกับพระประธานนะคะ นี่คือพระประธานของเราค่ะ ท่านบวชมา3 ปีพระประธานไพบูลย์ คำภักดีนะคะท่านเป็นประธาน บริหารของบริษัทบิ๊กซันอัลฟาไลน์ ท่านประธานบุรดาคำภักดีประธานเจ้าหน้าที่นะคะ สองท่านประธานของเราที่บริหารอยู่บริษัทของเรา ท่านประธานบอกว่า ท่านไปบวชได้3 ปีในสายบุญนะคะ ท่านก็ให้ คำสั่งสอนของพวกเรามามากมายเลยนะคะที่ไม่เคยทำบิ๊กซัน ได้ประสบการณ์จากท่านประธานเมื่อเช้านี้ก็เยอะแยะมากมายนะคะ นี่แหละค่ะ ทีนี้เราไปดูนะคะว่า มีอะไรบ้าง นี่ค่ะบริษัทของเรา ตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่า บ้านสะอาดตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะข้างหน้าเราคือถนนเหล่านาดีเข้าเมืองนะคะ ที่บริษัทของเราตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ มี5 คูหา อยู่ข้างๆ2 คูหานะคะตรงที่เราอยู่ที่3 คูหานะคะชั้น3เราก็เข้ามาศึกษาเราเรียนด้านล่างก็เป็นออฟฟิศที่ทำงานนะคะสินค้าของเราอยู่ข้างล่างนะคะ นี่ค่ะท่านประธานของเราท่านประธานทั้งสอง ท่านก่อตั้งบริษัทของเรามาท่านได้รับรางวัลโล่เกียรติยศอย่างมากมายหลายรางวัลด้วยกันเลยนะคะ นี่ ท่านได้รับรางวัลปี60 61 62 63ได้รางวัลโล่เกียรติยศอย่างมากมายหลายรางวัลด้วยกันเลยนะคะ เห็นไหมคะปัญหาสุขภาพล้นโรงพยาบาลไหมคะคนไข้
ล้น
นี่แหละค่ะวันนั้นดิฉันแค่ สถานีอนามัยเขาเรียกอะไรรพ.สต.ส่งให้ไปตรวจ มะเร็งท่อน้ำดีค่ะอสม.จดชื่อไปแค่15 คน ไปตั้งแต่8 โมงเช้าเสร็จบ่าย 3 โมง เห็นไหมคะนี่ขนาดเรามีชื่อไปนะคะถ้าเราไปเองนะคะมันจะขนาดไหนเบื่อรำคาญ นี่แหละค่ะดิฉันเป็นข้อเข่าเสื่อมไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลย คลินิกอย่างเดียวนะคะ เปลืองมากนะคะทีแรกไปฉีดยาที่ของเขาเข็มละ 3,000 5 เข็มนะคะหาย อยู่ได้5 ปี 6 ปีมาเป็นอีกแบบนี้ตลอดนะคะเข้าคลินิกก็ครั้งละ980ฉีดทุกวันนะคะ ปัจจัยทำให้มนุษย์มีชีวิตสั้นคืออะไร อันแรกก็คือไม่รู้จักดูแลตัวเองใช่ไหมคะหนึ่งอยากอะไรทานกินอะไรกิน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 อย่างเดียวตามใจปากไหมคะ
ตาม
ผลสุดท้ายโรคตามมา นี่แหละคือไม่รู้จักรักษาตัวเองไม่รู้จัก การกินของตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองตัวนี้เป็นปัญหามากมายเลยนะคะ เช่นอาจารย์บอกว่าผงชูรสไม่มาค่ะใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยว่าใส่
อืม
ว่าแซ่บแสดงว่าใส่ผงชูรสรู้เลยมันว่าค่ะ
บ่แซ่บ
นี่เลยเนาะ
<laughs>
รู้เลยเนี่ยที่ฉันน่ะเจ้านี่ว่าแซ่บมันว่าใส่ผงชูรสเห็นไหมคะ
อืม
ตัวนั้นแหละคือตัวที่ ก่อให้เกิดมะเร็งได้ถ้าเลิกได้เลิกเลยนะคะผงชูรสน้ำตาลนะคะ ตัวนั้นแหละสำคัญมาก และอีกอย่างก็คือการแพทย์ไม่ดีพอก็ดีนะคะการแพทย์แต่เวลาเราไปเห็นไหมคะมัน
อืม
คนไข้มันเยอะมากมายเขาดูแลไหวไหม
อืม
ดูแลไม่ไหวเนาะนั่นแหละคือการแพทย์ไม่ดีพอนะคะแต่เปอร์เซ็นต์ สภาวะอากาศอีกนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้เราไม่ได้พูดแบบมาแบบว่า ลูกมาจะใช้มาเนาะค่ะไม่ได้พูดมาลอยๆค่ะรายงานขององค์การอนามัยโลก เขาพูดเขาเขียนเวลาและสอนไว้ให้พวกเราได้ศึกษาเรียนรู้นะคะ ทีนี้เราไปดูนะคะ ทุเรียนเทศนะคะตัวนี้ทุเรียนเทศลูกแบบง่ายหน่อยหมูน้อยหน่อยอย่างแต่ว่าไปเนาะพักแต่ละภาคเกิดขึ้นกัน สื่อต่างๆสถานีโทรทัศน์ช่องข่าวต่างๆก็ออกมาการันตีแล้วนะคะว่า พบสารจากใบทุเรียนเทศสามารถยับยั้งและฆ่าเซลล์มะเร็งตับได้ นะคะ ช่องสื่อก็ออกมาการันตีนะคะ นี่ค่ะทุเรียนเทศสู้มะเร็งเก่งกว่าคีโมนะคะมันเป็นยังไงเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะทุเรียนเทศสามารถยับยั้งและฆ่าเซลล์มะเร็งร้ายได้ มากกว่า 12 ชนิดเลยนะคะเราศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆเราก็จะรู้จักนะคะ แล้วก็เยื่อกุหลาบ ตัวนี้ อยู่ในสมุนไพรของเราขวดนั้นอ่ะมันเป็นยาอายุวัฒนะนะคะและลดความดันโลหิตสูงลดคอเลสเตอรอลได้อย่างดีด้วยนะคะเยื่อกุหลาบค่ะ กระชายดำเห็นไหมคะ กระชายดำเพิ่มพลังใช่ไหมคะบำรุงหัวใจ นะคะบำรุงกำลังบำรุงฮอร์โมนเพศชายได้ดีอีกด้วยนะคะกระชายดำ ค่ะพลูคาวตัวนี้พลูคาว มีสารสกัดออกฤทธิ์สามารถต้านเชื้อไวรัสเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้ดีเป็นอย่างดีเลยนะคะ รักษาอาการอักเสบต่างๆของร่างกายของเรา ค่ะ มะระขี้นกเนี่ยเห็นไหมคะ ผักไส้น้อยบ้านเฮาเนี่ยเนาะก็สามารถเป็นยานะคะ มะระขี้นกเนี่ย ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะลดน้ำตาลในเลือดลดคอเลสเตอรอล เสริมสร้างภูมิต้านทานเป็นอย่างดีนะคะและที่สำคัญยังอีกรักษาเชื้อ HIV นะคะโรคเอดส์บำรุงสายตาได้ด้วยนะคะมะระขี้นกผักไส้น้อยนะคะ เห็ดลิ้นจือนะคะเห็ดลิ้นจือ ท่านประธานของเราได้มาจากขอนไม้แดงนะคะประเทศที่ตัวนี้สำคัญมากคือ เพิ่มสมรรถภาพให้กับร่างกายของเรานะคะและการไหลเวียนของเลือดป้องกันริ่มเลือดแข็งตัวนะคะ และที่สำคัญนะคะบรรเทาอาการต่อมลูกหมากโตได้อีกด้วย นะคะ เห็ดลิ้นจือค่ะ กระเจี๊ยบแดงนะคะกระเจี๊ยบแดงตัวนี้ก็คุณสมบัติพิเศษก็คือการเพิ่มหลั่งน้ำดีจากตับนะคะ และก็ทำเป็นเครื่องดื่มบำรุงหัวใจนะคะ ที่สำคัญแก้โรคนิ่วในไตได้อีกด้วยนะคะ
ลดไขมันในเส้น
ตัวนี้กระเจี๊ยบแดงนะคะ มันจะมีตามบ้านของเรานี้นะคะ ซีบัคทอนตัวนี้เป็นผลไม้มาจากต่างประเทศที่อุดมไปด้วยวิตามินหลายๆตัวมากมายเลยค่ะอยู่ในตัวนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีวิตามินมากมายกว่าผลไม้จากประเทศเราได้ดีอีกด้วยนะคะคุณสมบัติของซีบัคทอนนะคะตัวนี้มีวิตามิน ค่ะซีบัคทอน ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวให้แข็งแรงรักษาน้ำใต้ผิวเพราะเขามีวิตามินหลายตัวนะคะวิตามิน E วิตามิน D วิตามิน A วิตามิน C และวิตามิน K อยู่ในผลไม้ตัวนี้นะคะ รักษาน้ำใต้ผิวได้ ค่ะรออาก๊วยอันนี้ก็สมุนไพรป้องกันโรคมะเร็งเหมือนกันนะคะบรรเทาอาการแพ้บำรุงสุขภาพหัวใจ รักษาอาการอักเสบในร่างกายนะคะ มะรุมนะคะมีหุ้มมันเนาะค่ะเนาะแกงใส่ปลาทูแซ่บดีแค่นค่ะตัวนี้มีหน้าที่สำคัญคือบำรุงหัวใจ นะคะบำรุงหัวใจสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา นะคะ และลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ มะนาวเทศค่ะมะนาวเทศ แก้ปวดท้องจุกเสียดนะคะตัวนี้แก้ร้อนในแก้ไข้ดับพิษ ผิดสำแดงนะคะคืออย่างพิษกระบุนเนาะพิษสำแดงที่เขากินนั่นแหละนะคะมะนาวเทศช่วยได้นะคะถอนพิษ นะคะ สมพานชี ตัวนี้เป็นสมุนไพรที่ ทำให้ร่างกายแข็งแรงเพิ่มสมรรถภาพการทำงานของร่างกายนะคะและช่วยขับที่สำคัญก็ช่วยขับล้างสารพิษในลำไส้ ได้เป็นอย่างดีนะคะตัวนี้ และเพิ่มออกซิเจนในสมองของเราด้วยนะคะ เสกดีตัวนี้คือสมุนไพรเสกดีนะคะคุณสมบัติพิเศษก็คือบำรุงกำลังบำรุงการไหลเวียนของเลือดนะคะ ช่วยเลือดคนที่เลือดจางไหมค่ะทำให้เลือดดีสีงามเหมือนไงหายใจหอบหืดและที่สำคัญบำรุงสายตาได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะตัวนี้อีบุกนะคะมาเอิ่นขึ้นมาหัว ตัวที่เราอีบุกบ้านเฮาน่ะเนาะ เนี่ยหัวมันนะคะเป็นยานะคะเพิ่มการเผาผลาญในร่างกายและบำรุงธาตุนะคะขับลมแก้โรคท้องมานของแก้การอักเสบนะคะยังสามารถ ลดความอ้วนได้อีกด้วย นั่นแหละค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่ดิฉันพูดมา14ตัวยา14ชนิดจะรวมกันอยู่ในสมุนไพร PJ Herb ของเราขวดนี้ขวดเดียวนะคะ เรามีขวดนี้ขวดเดียวไว้ประจำบ้านเท่ากับเรามีหมอ14คนเลยนะคะ
อืม
ของเราไม่มีสารกันบูดไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะเวลารับประทานเสร็จแช่ตู้เย็นไว้นะคะใส่ตู้นะคะรสชาติอร่อยมากเลยนะคะ คนที่ยังไม่เคยทานพอได้รับประทานใช่ไหมคะคุณบัวพันธ์อร่อยมากใช่ไหมคะทานกินแล้วอยากกินอีกใช่ไหมนั่นแหละค่ะ
อืม
คือสมุนไพรของเรามันปลอดสารทุกอย่างนะคะ
หมด
ยิ่งคุณบัวพันธ์บอกว่ายิ่งกินยิ่งอยาก
เปิดขวดใหม่
ไปเรื่อยๆนะคะกินข้าวก็แซ่บไปค่ะนี่แหละคนที่บอกเรากำลังจะอ้วนขึ้นนะคะ เพิ่งทานขวดเดียวเลยนะคะ และนี่นะคะภูเขา อันนี้ PJ คาวตองโกตัวนี้เป็นสรรพคุณเน้นภูคาวแก้อักเสบของร่างกายเชื้อไวรัสเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย ตัวนี้ทำมาเป็นแคปซูลนะคะแก้ไข้นี่แหละที่วัดเวลาเราเข้าซูมใช่ไหมวัดให้เรารับประทานตัวนี้แหละค่ะ ถ้าใครมีอาการพ่อมนตรีไม่มาเนาะถ้ามีอาการให้รับประทาน3 เม็ดค่ะทุก4 ชั่วโมง 2 วันหายนะคะตัวนี้เน้นที่ภูเขาและสามารถยังพกติดตัวไปไหนมาไหนได้เวลาเราจะไปบ้านใครบ้านใครเราไปนอนค้างคืนใช่ไหมคะ
อืม อืม
เราพกไปเลยวันนี้ เวลาไม่สบายเป็นไข้แก้อักเสบต่างๆในร่างกายของเรารับประทานได้เลยครั้งละ3 เม็ดนะคะ ดิฉันก็เป็นมาแล้วนะคะโควิดรอบแรกนะคะตัวนี้แหละ เป็นครั้งแรกก่อนเพื่อนเลยเป็นยังไงอาการเป็นหวัดนะคะเป็นหวัดเป็นไอแล้ว น้ำมูกน้ำตาไหมค่ะมันไหลแบบไม่รู้เรื่องรู้แล้วไหมแล้วหนูก็ว่าสบาย ทีนี้หมอบอกว่ารับประทานครั้งละตอนนั้น2 เม็ดทุก4 ชั่วโมงพี่ รวมพาราเม็ดหนึ่งกิน2 วันหายนะคะหายจริงๆที่บอสเราบอก นะคะภูเขาตัวนี้ที่ภูเขา เนี่ย
เสริม
ทุกคนต้องมีไว้ประจำบ้านนะคะเวลาไม่สบายเอามาทานนะคะแต่ถ้าเราไม่เป็นอะไรเราก็ยังไม่ทานก็ได้เราไปทานสมุนไพรน้ ของเราแต่ตัวนี้มันสำคัญต้องมีติดตัวไว้นะคะ
ทานคู่กันเลย
นะคะ สินค้าของเราทุกชนิดทุกยี่ห้อมีอย.รับรองนะคะหมายเลข13หลักจดเป็นอาหารเสริมนะคะอาหารเสริมกึ่งยารักษาโรคได้นะคะโดยไม่มีผลข้างเคียงต่อตับไตร่างกายของเรานะคะ ตัวนี้ ถึงไม่ใช่ว่าเป็นยารักษาโรคเพราะว่าเราจดเป็นยารักษาโรคไม่ได้นะคะเราไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่หมอเราไปทำแบบนั้นไม่ได้บริษัทเรา จดหมายเลข13หลักเป็นอาหารเสริมนะคะกึ่งยารักษาโรคได้โดยไม่มีผลข้างเคียงนะคะ นะ แค่อย.ยังไม่พอนะคะยังได้ใบรายงานผลจากเซ็นทรัลแลบนะคะ
อืม
ห้องเซ็นทรัลแลบ
อืม
เป็นเครื่องมือที่ตรวจ หาสารพิษที่ทั่วโลกยอมรับนะคะสมุนไพรของเราทุกตัวจะเอาเข้าห้องแลบตรวจ ได้รับใบคิวออกมานะคะตัวนี้ คุ้มครอง พวกเราทุกท่านทุกคนไม่สบายใจได้เลยค่ะไม่ต้องกลัวกังวลอะไรว่า เวลาเราออกไปหาลูกค้าเรามีอย.ไหมเขาจะถามใช่ไหมคะ เราก็พูดให้เขาฟังได้เลยมีใบเซ็นทรัลแลบมีใบคิวมีใบตรวจซึ่งมีเครื่องมือตรวจที่ระดับโลกยอมรับนะคะท่านประธานท่านทำไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นะคะสร้างภูมิต้านทานด้วยสมุนไพร PK Herb ของเรานะคะ โควิดมันยิ่งกลัวอยู่ใช่ไหม
อืม
พวกเราทุกคนทีมงานบิ๊กซันทุกคนอย่าให้ได้ยินคำว่าเจ็บป่วยนะคะพวกเรามีของดีอยู่กับตัว
อืม
ทานอย่างเดียวค่ะไม่ต้องขาย เหมือนที่ดิฉันไปแนะนำลูกค้าทีมงานนะคะทีมงานใครไม่มีสั่งนะคะ อย่าชะล่าใจนะคะให้ทานให้มีไว้ไม่ให้ขาย เวลาเราขายเราก็ได้อยู่หรอกค่อยขายส่วนนี้เรามารักษาของเราก่อน ค่ะแล้วแชร์อีกนิดนึงวันนั้นไปจิบหลวงพ่อนะคะ5 ขวด หลวงพ่อก็ดีดีนะคะไม่ต้องกลัวนะคะที่แรกดิฉันกลัวนะคะไม่กล้าเข้าหาพระ หลวงพ่อเนี่ยท่านอยู่บ้านเดียวกันตั้งนานแล้วล่ะไม่กล้าเข้าหาแต่คนอื่นเขาไปขายไม่รู้ยี่ห้ออะไรท่านซื้อกินซื้อตลอด ทีนี้ก็พ่อมานิดนะคะเป็นผู้แนะนำพ่อมานิดบอกว่า อัพค่ะพ่อมานิดค่ะ พ่อมานิดบอกว่าอัพใหญ่ ไปคุยสินค้าให้หลวงพ่อฟังหน่อย ไปพูดไปหาหลวงพ่อเนาะค่ะเนาะ ก็เลยไปนะคะก็ไปพูดให้ฟังไม่ต้องพูดมากเอามาเลยหลวงพ่อกินมาเงินร้านเลย วันนี้เรียกว่าหลวงพ่อ ที่หลวงพ่อก็เป็นอย่างอายุ18 14 ปีนะคะ ที่หลวงพ่อก็ได้เป็นนี่ยังเก็บไข่มาในทุกมื้อนี่เพราะหลวงพ่อกินสมุนไพรนั่นแหละ อย่าว่ามันบ่ดีมันดีทุกตัวนะคะหลวงพ่อมันดีทุกตัวเด้อ ถ้าหลวงพ่อว่ากินสมุนไพรตัวที่ผ่านๆมา หลวงพ่อไปจะโดนแล้ว ก็แบบนี้ดีเลยค่ะเนาะหลวงพ่อเพิ่นมาเพิ่นสั่งมาทุกตัวนั่นตัวนั้นตัวนั้นคนนี้มาเอาไปแล้ว6,000คนนี้เอาไปแล้วเป็นหมื่นเราอยากหายไงเราเป็นโรคเก้านะคะเราอยากหายที่เจ้าของบ่กล้าเข้าไปหาเพิ่นถึงได้บัดนี้โอ้ยพอวันนี้เราไปเนี่ย หลวงพ่อถ้าหลวงพ่อไปกินสมุนไพรหลวงพ่อไปจะโดนแล้วมาที่แล้วโอ้ยเราก็หัวเอามาเอามาจ้ะพอมานี่กับกาแฟหลวงพ่อสั่งกับกาแฟ วันนี้เอากาแฟไปขายหลวงพ่ออีก300โอ้ยน้องหลวงพ่อไงเนาะที่นี่อ่ะหลวงพ่อถ้าหลวงพ่อจะขายขายปัญหาเนาะว่าขายดอกที่แจกแจกแจกให้กินมาเพิ่นมาเนาะโอ้ยดีดีเออสักดีถึงมาแต่โดนๆ ไปแล้วค่ะไปหารถพระเนาะเพื่อนก็อยากรักษาสุขภาพด้วยกันเด้แม่นบอก เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็อยากรักษาสุขภาพเพิ่นคือกันพระน่ะเพิ่นเจ็บเพิ่นป่วยเป็นคือกันเด้เพิ่นเข้าโรงพยาบาลพอประมาณ
แล้วพระน่ะมี
อย่าว่าบ่กล้าเลยค่ะกล้าไปดูคือว่าบอกว่าต้องกล้าใช่ไหมคะอาจารย์ธนเดชก็บอกให้กล้าให้กล้าใช่ไหมคะ เราไปขายกับคนที่ไม่รู้จักกล้าเลยกล้ากล้านั่นแหละค่ะคือได้งาน
เนี่ยที่เราลงกองเดี๋ยวลงก็
ไปเรื่อยเพื่อนสั่งนะคะเพื่อนกินเพื่อนว่าเพื่อนกินเนี่ย หลวงพ่อกินซ้ำนี่นะซ้ำไหนกินไหมเดี๋ยวไหน10 ซีซีเพื่อนพักเพื่อนนี่เพื่อนลาลำค้างเนาะนั่นน่ะเพื่อนประจำเขาแล้วเพื่อนเราว่า หลวงพ่อสั่ง10 นาทีก็ลิ้นไหนเราปุ๊บ กินน้ำหลวงพ่อกินน้ำน้ำมือไปจากกินนู่นบอกเองสิเนาะหลวงพ่อก็ได้84 ปี บอกให้กินวันนี้ไปสั่งเขามาแล้วช่วงแรกไปถามข้าวอีก มันปวดค่ะดีหลายนอนเบิดมือนอนก็บ่ตื่นค่ะนะ ข้างเดียวไล่เราเนี่ยเราปวด หลวงพ่อข้างปวดอย่าเศร้ากินก็ยังมันปวดมาเลยนะโอ้รู้หลวงพ่อ 84ก็จะได้ไปติดตามเราตลอดค่ะเพราะว่าเราเป็นลูกเก่าเราอยากตัวกันแล้วเนาะ
มันกระทุง
นั่นแหละค่ะสมุนไพรเรา ไปผิดหลวงพ่อนะพ่อกล้าจะเชื่อเนาะเข้าไปหาพระนะเป็นผู้หญิงแม่นบอกค่ะ
อืม
ไก่ย่างไม่ออกเพื่อนเบิ่งกินเนาะนั่นแหละคือความบ่กล้าเนี่ยเนาะค่ะที่แท้เขาไปบอกบุญเพื่อนเนาะจ้า
เอาผู้ชายไปนำ
นี่แหละค่ะสมุนไพรของเขามันตอบโจทย์มันดีนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็ใครยังไม่เคยทานคะนี่ ทานแล้วนะคะทานดีมากเลย มันจะไปขับไขมันในลำไส้
อืม
มันจะทายไหมคะบอกนี้ทำไมมันจะของกินแล้วกองหนึ่งกินหมดสองมันกองหนึ่งมันจะมี30 เม็ดเนาะ
อืม
ฉันกินหมด20 เม็ด มันออกมันออกมันออกเนี่ยมันหลักถึงว่าอย่างตัวนี้ตอน นี่ ผู้ใดมีหุ่นอ้วนอ้วนสมบูรณ์อย่างนี้หุ่นสวยหุ่นเพิ่มไหมคะ ว่ารักว่าเดี๋ยวไปแนะนำไปเด้ออ้วนๆผู้เป็น
สินค้าขาด
นี่ให้กินตัวนี้เพราะตัวนี้มันจะไปจับแป้งไหมคะในร่างกายที่เขากินแป้งอยู่มันตัวนี้มันไปช่วยนะคะ มันมีส่วนผสมของสมุนไพรมากมายหลายตัวไม่ว่าจะเป็นส้มแขกนะคะส้มแขกก็มีอยู่ในนี้นะคะ ผงเมล็ดถั่วเหลืองนะคะขมิ้นชันชาเขียวตัวเนี้ย แล้วที่สำคัญไปดับจับแป้งในร่างกายได้ กินแล้วทำให้มันทายมันดีท็อกไหมคะดีท็อกได้ออกมานะคะ
มีแต่ไขมัน
มีติดตัวไว้เลยนะคะดีมาก นี่เห็นไหมคะเซรั่มเป็นหนึ่งเป็นนางเอกของบริษัทเรานะเดี๋ยวนี้เลย นะคะทุกคนต้องใช้เซรั่มใช่ไหมคะ ดิฉันใช้เซรั่มมาไม่รู้ว่ากี่ยี่ห้อนะคะ คือ อีกอย่างที่มาทำบิ๊กซันอยากสวยนะคะอยากสุขภาพดีอยากสวย เซรั่มนี่ตัวนี้ ขวดละ1,000 5,000 6,000 2,000ดิฉันก็ซื้อมาใช้นะคะเพราะว่าตัวเองเป็นคนผิวแห้งนะคะยอมผิวแห้งมากๆเลย คือพ่อแม่เลี้ยงสมัยนั้น มันขาดผลไม้ขาดวิตามินแม่ขาดเนาะคนเขาเลี้ยงเนาะ เป็นลูกสาวล่ะเพิ่นก็เลี้ยงตามภาษาพ่อแม่ชาวนาเนาะแล้วจะสิกินอย่างแม่นบ่ก็ซื้อให้เฮากินเนาะ
อืม <laughs>
วันนี้เฮามาเติมได้ขึ้นมาก็มาหาบำรุงเลยตัวเฮาเองนะคะซื้อเซรั่มมาใส่นั่นนี่มาใส่นะก็เลยดีที่นี่ก็มาใส่เซรั่มของเฮาแบบที่นี่ นี่ ว่าตั้งแต่ค่ะผู้ใดมียืมกันเอาไปใส่ก่อนเลยนะคะขาดก็ได้นะคะแต่เราเหมือนเซรั่มนะคะทีนี้เราไปดูผลลัพธ์จากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ เดี๋ยวนะคะให้เวลา15 นาทียาวไป นะคะ อันนี้น้องสามเณรไม้คนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
อืม
น้องป่วยเป็นมะเร็งก้านสมองอายุ9 ขวบเรียนไม่ทันเพื่อนหมอโรงพยาบาลศรีนครินทร์50-50หมอไม่รับนะคะทีนี้ทำไง ในเมื่อ50-50น้องจะเสียแม่น้องเอาใส่ขวดแบบล้างนกไหมคะ แอบให้กินในโรงพยาบาลหมอก็ให้กินนะคะสมุนไพรทุกยี่ห้อหมอห้ามนะคะ
อืม
ที่นี่แม่ของน้องแอบเอาใส่ขวดแบบล้างนกให้น้องน้องหายนะคะเพราะสมุนไพรของเรา เนี่ยค่ะน้องก็ไปบวชเรียน หายจากมะเร็งก้านสมองนะคะ
อืม
อันนี้คือเรื่องแรกนะคะ น้องบวชอยู่101นะคะ อันนี้คุณบุญยังนะคะ ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้หมอให้เวลา3 เดือน แต่ทีนี้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเห็นไหมคะคุณน้อยน่ะไปแนะนำให้ใช้สมุนไพร ทีไดมอนด์ทานยังมีชีวิตอยู่ค่ะหมอให้3 เดือนยังไม่ตายนะคะเนี่ย คุณบุญยังนะคะอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ของเรา
ตอนนี้อายุ
มันตอบโจทย์นะคะ
เป็นปีแล้ว แล้วตั้งแต่เข้าแคมป์
เห็นไหมคะโชว์แผลที่ผ่านะคะเอาถุงออกมาไว้ข้างนอกนะคะตอนนี้ก็หายแล้วล่ะ
อ่า
นี่คุณน้อยนา น้ำหนักเยอะมากนะคะพอมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวน้ำหนักก็ ลดลงมานะคะหุ่นสวยหุ่นเฟิร์มนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ พวกเราจะทำงานเพื่อเก็บเงินไปใช้ในห้อง ICU ไหมคะ
ไม่
ไม่เนาะค่ะ
ไม่
ทำงานเราต้องกินต้องใช้ให้มีความสุขนะคะ ไม่ต้องไปใช้ในห้อง ICU นะคะ นั่นแหละค่ะนี่เขาบอกว่า อย่ารอให้หมอบอกว่าป่วยค่อยมาทาน นะคะหมอบอกว่าให้ป่วยก่อนมาทานมันจะหายไหมคะมันไม่หายนะคะเราต้อง ป้องกันตัวเองก่อนนะคะป่วยก่อนกินหรือจะกินก่อนป่วยอะไรประมาณนี้นะคะ
หายแต่เช้า
นั่นแหละค่ะ นี่พระอาจารย์บอลเมื่อเช้าไปทำบุญ ที่วัด บ้านไผ่เหรอคะ พระอาจารย์บอลค่ะท่านเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งผลิตภัณฑ์ของเราทุกอย่างก็ได้มาจากพระอาจารย์บอลนี่แหละค่ะ
อืม
คือเสนอเนี่ยให้ท่านพระประธานของเรา ได้ก่อตั้งว่า ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้รักษาอะไร
บอกสูตร
ค่ะนั่นแหละนะคะค่ะวันนี้ดิฉันสุวิทย์ ขันตีก็มาแชร์ผลิตภัณฑ์ของเรากับบริษัทของเราไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณข้อมูลสุดยอดจากคุณสุวิทย์ ขันตีค่ะ ประสบการณ์ตรงจากท่านเลยนะคะวันนี้ท่านได้แน่ๆสุขภาพค่ะแต่ เราต้องลงไปซื้อข้างล่างนะคะติดต่อสอบถามผู้ที่แนะนำท่านมาได้เลยค่ะวันนี้กอดโอกาสได้ค่ะอโรคยาปารมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ อย่างดิฉันทุกท่านได้ไปแนะนำ สุขภาพดี มีรายได้ก็ดีแต่ถ้าสุขภาพไม่ดีมีรายได้ก็ไม่รู้จะใช้ยังไงใช่ไหมคะค่ะวันนี้เป็นโอกาสค่ะแล้วผลิตภัณฑ์ของเราสุดยอดเรามีบุคคลที่ท่านได้นำผลิตภัณฑ์ไปดูแลสุขภาพ